สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวพัชรา พรหมกุลนะคะเป็นนักกายภาพบำบัดนะคะประจำที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบึงกาฬนะคะสำหรับวันนี้นะคะอุปกรณ์ที่จะมาแนะนำนะคะเป็นช้อนสำหรับเด็กพิเศษนะคะเดี๋ยวทุกคนดูเลยนะคะว่าส่วนประกอบของช้อนนะคะที่เราทำมีอะไรบ้างนะคะ อันที่หนึ่งนะคะก็คือช้อนตัวนี้นะคะสามารถดัดแปลงนะคะจะเป็นช้อนสั้นนะคะช้อนยาวนะคะช้อนสำหรับเด็กนะคะก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนตัวด้านหลังนะคะจะเป็นโฟมนะคะซึ่งตัวนี้จะสะดวกเวลาเด็กที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะของมือนะคะจะช่วยให้เด็กนะคะสามารถหยิบจับได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ เวลาใช้นะคะเราก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะในมุมงอนะคะเราสามารถดัดแปลงนะคะให้เหมาะสมกับความบกพร่องของเด็กได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะสามารถใช้โฟมตัวด้านหลังนี้นะคะไปใช้กับอุปกรณ์การเรียนนะคะอย่างเช่นดินสอนะคะสีนะคะแปรงสีฟันนะคะอย่างอื่นได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับอุปกรณ์นี้ก็มีแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับอุปกรณ์ชิ้นที่2นะคะเป็นลูกบอลนะคะลูกบอลสำหรับออกกำลังกายมือนะคะ ในลูกบอลนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งเด็กที่มี มือที่แข็งเกร็งนะคะหรือว่ามือที่อ่อนแรงนะคะซึ่งการฝึกจะแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับเด็กที่อ่อนแรงมือนะคะเราจะ ผู้สอนนะคะจะเป็นผู้ช่วยฝึกนะคะเวลาทำนะคะเอาลูกบอลนะคะใส่ไปที่ฝ่ามือเด็กแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะผู้สอนใช้มืออีกด้านหนึ่งนะคะ กำทับที่มือเด็กนะคะออกแรงกำมือนะคะกำ แล้วปล่อยออกช้าๆแบบนี้นะคะ กำช้าๆแล้วก็ ปล่อยช้าๆแบบนี้นะคะเราจะทำทั้งหมด10ครั้งนะคะ10ครั้งพักนะคะแล้วก็ทำอีกครั้งนะคะรวมทั้งหมดจะทำทั้งหมด3รอบนะคะสามารถฝึกได้ทั้งเช้าเที่ยงเย็นนะคะตามเวลาที่สะดวกได้เลยค่ะ